แสงอาทิตย์ยามบ่ายแก่ๆ สาดส่องลงมาเป็นลำๆ ผ่านกิ่งก้านของต้นไม้ที่แห้งเหี่ยวและบิดเบี้ยว ราวกับนิ้วมือที่ชี้นิ้วไปยังผืนดินอันแห้งแล้งเบื้องล่าง ผมชื่อสมชาย เคยเป็นนักสำรวจป่ารุ่นใหม่ไฟแรง ภารกิจครั้งสุดท้ายของผม พามายังเขตชายแดนที่แทบจะไม่มีใครย่างกราย ที่นี่คือ ป่าสุสานร้าง ตำนานเล่าขานถึงอาถรรพ์ที่สิงสถิตอยู่ ผมไม่เชื่อเรื่องพวกนี้หรอก จนกระทั่งวันนั้น ผมเดินทางเข้ามาลึกขึ้นเรื่อยๆ อากาศเริ่มเย็นลงอย่างผิดปกติ ทั้งที่แดดยังแรง เสียงนกร้องเงียบหายไปหมด มีเพียงเสียงลมหวีดหวิวผ่านช่องว่างระหว่างต้นไม้ มันไม่ใช่เสียงลมธรรมดา ฟังดูเหมือนเสียงกระซิบจากที่ไหนสักแห่ง ผมหยุดเดิน พยายามเงี่ยหูฟัง แต่เสียงนั้นก็เงียบไป ผมคิดว่าคงคิดไปเอง จึงเดินต่อไป เมื่อมองไปข้างหน้า ผมเห็นเสาหินโบราณตั้งเรียงราย บางต้นล้มระเนระนาด บางต้นยังตั้งตระหง่าน พวกมันดูเก่าแก่จนไม่น่าเชื่อ เหมือนถูกทิ้งร้างมานานนับศตวรรษ ขณะที่ผมกำลังจะเดินเข้าไปใกล้ ผมได้ยินเสียงฝีเท้าดังมาจากด้านหลัง ผมหันไปมอง แต่ก็ไม่เห็นใคร มีเพียงเงาของต้นไม้ที่พลิ้วไหวไปมา ผมรู้สึกเสียวสันหลังวูบ จึงเร่งฝีเท้าให้เร็วขึ้น ยิ่งเดินเข้าไปลึกเท่าไหร่ ความรู้สึกแปลกๆ ก็ยิ่งทวีคูณ เหมือนมีใครบางคนกำลังจ้องมองผมอยู่ตลอดเวลา แล้วผมก็เห็นมัน แท่นบูชาหินที่ถูกปกคลุมด้วยมอส ตรงกลางมีรอยไหม้จางๆ ราวกับเคยมีพิธีกรรมบางอย่างเกิดขึ้นที่นี่ ผมรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่กดดัน บีบคั้น เหมือนอากาศรอบตัวกำลังหนาแน่นขึ้น ทันใดนั้น เงาตะคุ่มๆก็ปรากฏขึ้นที่ขอบสายตา มันเป็นรูปร่างคล้ายมนุษย์ แต่สูงผิดปกติ ยืนนิ่งอยู่ที่นั่น ผมพยายามเพ่งมอง แต่เงาก็เริ่มเลือนหายไป เหมือนหมอกที่จางลง ผมได้ยินเสียงหัวเราะแผ่วเบา ดังมาจากรอบทิศทาง เสียงนั้นไม่ใช่เสียงหัวเราะของมนุษย์ มันแหบแห้งเย็นเยือก ราวกับมาจากลำคอที่เต็มไปด้วยฝุ่น ผมรีบหันหลังกลับ วิ่งหนีออกมาจากตรงนั้น ไม่คิดจะหันกลับไปมอง ผมวิ่งจนหอบ จนกระทั่งแสงสุดท้ายของวันหมดไป และผมก็พบว่าตัวเองหลงทาง ในความมืดสนิทของป่าสุสานร้าง ผมสัมผัสได้ถึงไอเย็นที่เข้ามาสัมผัสผิว เหมือนมีมือเย็นๆมาแตะต้อง และเสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนกว่าเดิม มันเต็มไปด้วยความโกรธแค้น ราวกับจะประกาศว่า ที่นี่คืออาณาเขตของพวกมัน ที่นี่คือสุสานที่ไม่มีวันหลับไหล ผมไม่เคยกลับไปที่นั่นอีกเลย แต่บางครั้งในความเงียบยามค่ำคืน ผมยังคงได้ยินเสียงกระซิบนั้น จากที่ไหนสักแห่งที่ยังคงตามหลอกหลอนผมอยู่ เตือนให้รู้ว่า อาถรรพ์ป่าสุสานร้างชายแดน ไม่ใช่แค่ตำนาน แต่มันมีอยู่จริง และไม่ควรมีใครไปร่วงละเมิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเข้าไปในยามที่แสงตะวันเริ่มจะลาลับ เพราะนั่นคือเวลาที่พวกมันจะออกมาต้อนรับผู้มาเยือนด้วยความยินดีที่สุด